กินล่อมึง
สวัสดีครับ วิหารย์ ชาแนลนะครับเด้อ งูติดเบ็ด ข้าเจ้าเขาครับพี่น้องครับ
เฮ้ยวันนี้ไม่ได้เอาเสื้อยาวมาเลยวะ
ที่ซอยเขาได้ยังไงดีครับ มันกินเข้าไปลึกครับ
มือมือวันนี้
อยากซอยเขาอยู่ครับ ซอยบ่ได้ครับ
ลืมเลย
รถก็เหยียบพร้อมเหยียบหาง
ปลดเบ็ดออกไปเลย
นี่ครับเบ็ดขาคออยู่ครับพี่น้องครับ
ติดคอ ผมไม่ออกดี
มันกินเข้าไปลึกครับพี่น้องครับ
ปลดปลดเบ็ดออกว่า
ปลดเบ็ดออกมาได้ครับพี่น้อง สิปล่อยไปธรรมชาติได้พี่น้องเด้อ ปล่อยให้เขาไปโดยธรรมชาติหาเขารักษาตัวเขาได้
ปลดเบ็ดนะ เบ็ดมาดิ
รอยคนนั้นไปเป็นไง
ปลดเบ็ดก่อน
มันปลดไม่ได้นะมันเข้าไปลึก
เออเบ็ดอยู่นอกเลยอะ
เชือก
เชือกเหรอ
อันนั้นปลายเชือก
อ๋อ ว่าตาย
เอาตรงนี้เข้ามานั่นนี่ มาตะเขาเยอะ
มันเกินคอถ้าจะเอา
นี่แหละพี่น้องครับงูสิงครับพี่น้องครับ มันกินเข้าไปลึกครับกินเบ็ดเขาเข้าไปลึกเลย
สามห้าเจ็ด
น่าจะตายพี่น้อง
นั่น กินไปแล้ว
อะไรวะ ว่าไปกัน
มา
เนี่ยขายดีไหมว่า
ว่าคนที่ยี่สิบเจ็ด
มันที่ฟื้นอยู่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมเอาไปปล่อยนะพี่น้องเด้อ
กินเม็ดบ่
อืม
นี่ลิ้นมันนะเนี่ย
ลิ้นบ่
เออ
โอ้ใส่รถเหยียบ
นี่ลิ้นมันออกนอกนะ
ใครหัวหน้าเนี่ย
ฮะ
ใครหัวหน้าอะไรเนี่ย
ไปซื้อของแล้ว
ฮะ
เขาไปซื้อของแล้วคนขับไปโค
เขาเป็นผู้รับเหมาเนี่ย
ครับ
แล้วทำไมมันเนี่ย
ไม่รู้มันโดนอะไรทับ
จะช่วยมันนะไม่รู้ช่วยจะได้เปล่า
ช่วยใช่ไหม
เออ
รถนะเด็ก
รถทับมันตายดู
เอ๊ะแล้วเสานี่ของคนรับเหมาหรือเจ้าของที่หา
ของรับเหมาหมดเลย
แจ๋วเลย มันเป็นเศษไอ้
พี่น้องครับขอจบคลิปตรงนี้นะพี่น้องเด้อ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามวิหารย์ ชาแนลนะขอบคุณครับสวัสดีครับ